แล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับโอ้ สุดยอด บรรยากาศ นี่นะครับวันนี้ก็ได้มีเวลามาเยี่ยมยามทำข้าว บ้าน บ่าวนกนะครับ มาเบิ่ง รายเดือนแล้วเนาะ
เออ
โอ้มะขามนี่มันอันเสียแล้วบ่มะขามไหมครับ
ฉี่แล้วมะขามชมเลย
เสียแล้วเนาะ
มันจะเป็นเชื้อราพวกนี้
ส้มบ่ปีนี้
มะขามกงนี้นะส้มกงอื่นนะหวานลงไปพุ่นน่ะ
อ๋อ
ส้มจะกงนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวยามมันเป็นเอ้า มาพ่อคุณตาสวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นได้หายดีหรอวะ
ใครแน่แล้วยางนั่นนั่นแล้ว
ก็พอย่างได้
แต่เก้ายางไม่ได้ดิ
พอยัง เออก็เห็น
โน
ยังกินอยู่บ่อันน้ำมันมะพร้าวนะปะ
อันละ
ยากินเลย
ลาบยากินแล้วเราอันกินอันนั้นแล้วมันไม่ได้ปะ
มันหลายยาก็ละ
มันหลายยาพูด
โอ้
ทั้งยาน้ำไม้ทั้งยา
ยาหมอจิตไทยยา
หมอ จิตไทยทั้ง
ชวนมากนะฮะไป
อืม
ยา
หมอจิตไทยก็ใครได้ลูกไม่ได้ยางไม่ได้ก็ยังยางได้นุ
เพชร เพชรอสวมากว่านี้
อืม ถ้ากระดูกหมอนั้น ผมส่วนมากผมสิไปอันนั้น หมอสองพี่น้องเรื่องกระดูก
เอออันนี้แล้วเราถือหมอจิตไทยเขาก็
อืม
ไปหันแล้วเนาะความ
ครับ
ห้าไปก็ห้ามไปก็ห้ามไปห้ามมาหุ่นรถก็ยังเราก็ยังอย่างใดเนาะ
ครับ
เขามีหลายหมอคือเขาขับไปอยู่หลายหมอว่าที่
เป็นไดดำให้ดำหน้าแล้ววะ
ยังยังไม่ได้ฝนยังไม่ตกมากา
ยังบ่ได้ฝนเลยโอ้อยู่แตะพูนึงเนาะบ่มีฝนเนาะ
เออ
คือกึ่มกึ่มอยู่ไหม
กึมตกไม่แห้งได้
บ่
ถ้าคำว่าฝนละทิศช่วงเดือนก่อนแล้วก็ด่าแล้วเฮาอย่าหาตกกาน่ะ
สวนยางเด้ซะบัดนี้
หัวฉุนยากินเลยได้
กรีดแล้วบ่
อืม
ฮานบ่าวนกก็รวยแล้วตัวนี้เป็นเซียนนกแล้วเนาะ
<laughs>
เป็นไดได้ลูกได้เมียแล้วบ่บ่าวนก
เออ
ยัง ห่วยคือโสดนานแท้ล่ะ
ก็ไม่ได้ล่ะ
บ่าวนกยังเฮ็ด YouTube อยู่บ่
เฮ็ดอยู่
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆอ้ายสิ มาเล่นนำ
เออ
พาขึ้นไปสวนสวนอยู่ในเทิงภูพุ่นบ่
มีเอ้ยชุนอยู่ทางหน้าทุ่งหน้าหัน
บ่
อืมเออวางวางยังย่ำทำไมอันอ้อยังมา
อืม ยามให้ยามนั้นเฮ็ดเฮ็ดเด้
โอ้ยมันเห็นโอ้เห็นมันเห็นออกกันนี่นะนี่แล้วก็ลุงเล่นนี่ไปหัน
เฮ็ด
เฮ็ดละโงกเฮ็ดเปลือกก็ตามนี่นะมันละออกไปเด้อนี่หลังชวนคอยอยู่โรงเรียนน่ะ
อืม อ๋อครับ
พุนไปพุนเลยเฮ็ดน่ะ
เนาะ
ตีนผู้เล็กไฟ
มาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ
เออยายจำลองมานี่คือมือได้นี่ ก็กระบอกใหญ่
เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพ้อเดี๋ยวบ่บ่มีบ่
มีว่ามาเห็ดปีตุกเห็นมาเห็ดตกน่ะมันละได้ปีนี้มาเห็ดปีตก
แม่นบ่ อืม
แต่ตกบ้านใหม่เห็นไหมมาเห็ดตกที่เรื่องมันออกหัน
บ่
เห็ดโผน่ะหาเห็ดละโงกเห็ดอันธรรมดาจะมันออกประจำนี่ดอกเห็นฝนตกน่ะ มันไม่ได้หามาเห็ดบัดนี้
มันซื่นเนาะ
อืม แต่เห็ดโผน่ะเห็นมาเห็ดปีตกน่ะมันละมีอ้อ
อืม
เห็นมาเห็ดตกบ้านเฮาหลายน่ะโอ้ยเห็ดโผก็กอกก็คุ้นอยู่ล่ะ
อืมครับ
ปีนั้นดิ
มันแถวบ้านก็ บ่ค่อยตกปานใดฝนก็ได้
คือเดี๋ยวเบิดเนาะ
ครับ
ตกบ่พอเราได้น้ำจ้างมาก็ข้าวบ่พอสิบนาที สามสี่นาทีเศร้าแหละ
พื้นมันยังบ่ชื้นเนาะ
แต่เขายอดก็ยัง
ตกตกมันน้อยคันมันตกหลายพื้นมันก็ชื้นมันก็ดันขึ้นมาเนาะ
เออแต่เขาไปยอดข้าวก็ยังข้าวเหี่ยว
อันนี้แบบมัน
อืม
ตกดาวนึงดาวดีไม่ได้แล้วเขาขี้ดินดูดกินหมด
เพอเดี๋ยวนี้เป็นปูมันอยู่
บ่
เขาหาอันนั้นปูมันอยู่ได้
ตาเด้อัน ออกกำลังกายอยู่บ่คุมื้อนี้
จะออกจะเช้าแล้วย่างไปย่างมา
ออกก็ออก
ย่างเล่นย่างหยังแม่นบ่
เอออย่างเล่นอย่างผือฮะลาไปหายก็ได้อยู่หายตะคืนนี่นะ
อืมครับครับครับ เออๆไปให้ไปสวนเนาะ
อืมตะคืนนี้
อือคุณเดี๋ยวเขา
เขายอดข้าวเบื่อหรอบ่
เขา เขาเขา
ก็มีคนหยอดมีบ่มีแบบ
เขา
ก็ เริ่มเริ่มละ
เนาะ
ครับ
ทั้งพีก็คือเดี๋ยวห้าค่อยนะว่าทงนั้นน่ะเขายอดเดือแค่ร่างค่อยเอาไว้ดำเอาค่อยไม่ไหวเนี่ย
อืม ในเฮือนเสร็จมัน บ่กี่ไร่นึง เพราะว่าเอาเฮ็ดเฮือนจนหมดล่ะ
แล้วก็ยอดบ่
คือสิดำเอา
ดำเอามันยังมีระยาก็ดอกค่อยเบาน่ะ
แม่น
จ้างเขาดำก็ไปแล้ววันละสี่ร้อยผู้ใด
สิปลูกไม้บ่นะเรือมาขายนะยางพารานะ
แล้วปูต่อเดี๋ยวนี้แหละปูละสี่ร้อยนี่ราคาโรงเรียนที่โรงเรียนไปนะ
อ๋อ
และอันนี้นะสามร้อยแล้วล่อฝน
ถ้าฝนมาจังปลูกบ่
ล่อฝนตก เออแต่พุ่นน่ะได้แล้วสิบ้ไลอันตุกกีดแล้วน่ะ
โอ อีกหน่อยก็เป็นเจ้าสัวนกแล้วนี่เนาะ แม่นบ่
<laughs> เกิดมาเป็นเจ้าชูนอันนี้น่ะ
เจ้าสวนเจ้าสวนหรือเจ้าสัว
ไอ้เสือ
เจ้าสวนเจ้าสวนบ่
เจ้าชู
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเจ้ายิ่งเบอร์โทรเจ้าเข้าให้อ้ายเด้อ
ก็
เป็นบ่
บัดสิเมื่อ
เอาเอาเพชรเพชรเพชร
เฟซเฟซใด
เอาสิ เราคืออาย มันก็อยู่ผู้เดียวงะงะงี้นี่ล่ะ
เจ้า บ่ นึกว่าบ่ได้เมียได้ลูกได้เมียนะวะ
เออ เขาไปอยู่กินเบิด
หึ
เขาไปอยู่กินเบิดจ้ะ อืมอยู่ผู้เดียวมันงะงะงี้
เออก็อยู่นำพ่อนำแม่เนาะพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
โตถ้ามันเป็นเจ็บเป็นไข้เพิ่นแม่ก็มีเป็นลูกเนาะ
เฒ่าซะแลแก่ชรา
ได้ยินบ่
ครับ
แม่มันไปสิโลกก็ยางมาตีไข้เพิ่นลูกนี่แหละที่รถมอเตอร์ไซค์แจ๊ดๆไปหาหมอมาที
เออ
น่ะเพิ่นอันหมอตุยก็อยู่หันแม่เพิ่นยางไปเพิ่นมาแล้วโคกหูแม่ว่า
พ่อแม่เพิ่นอันนั้นเนาะ
เออแม่ก็มีเป็นรุดเป็นรุดสิขยุเนาะ ก็ได้โยนบางอันนี้ล่ะ
อืม
ก็ได้สองคนแล้วก็ไปกรุงเทพเด้
อยู่กรุงเทพเบิดเนาะ
แต่ลูกสองคนในอีนั้นอยู่กรุงเทพอยู่เลยเธออายไหมล่ะ
ตื่นเช้ามาและไปไปสวนบ่บ่าวนก
เอากระเท้ากีดแล้วก็ไปยอดกลางคืนตี ตีสองตีหนึ่งก็กว่าก็ไปล่ะ
ตีสองตีหนึ่งอีก
เอาไปกีดดิ
ไปกรีด
อืม
อืม
พ่อไม่ได้กีดเบิดใด อย่างนะมันล่ะอยู่ห้าสิบต้นมีพอพัน
อืม
มันก็กีดมีเบิดแล้วเนาะฝนมามาเอาทัน
โอ้
เอาพออยู่พอกินนั่นเนาะ
ครับ
ยาเขาบอก
นี่ครับก็มาเยี่ยมยามนะครับบ่าวนกนะครับ ซึ่งก็เป็น น้องชายนะครับเคย ถ่ายคลิปถ่ายอย่างน้ำกันนะครับนี่ก็ทางขึ้นมากกอกเนาะ หมู่บ้านในตำนานนะครับ ก็ซุมื้อนี้ก็สงบเนาะ
สงบ
สงบ
เย็นจี๊ด
ร่มรื่นเนาะเย็น เนาะบ่มีเรื่องบ่มีราวหยัง
อืมสบายดี
สบายดีบัดนี้
เดี๋ยวผือก็ไปหามากินเนาะ
ขึ้นป่าเข้าป่าหาของกินเนาะพวกเห็ดพวกอะนะ
พวกเห็ดพวกหน่อไม้พวก
ดีแต่มีบ่องหาอยู่หากินเนาะครับเนาะทางพุ่นบัดปูปลาทางพี่บัดเห็ด
เห็ดหน่อไม้เนาะยามหน่อไม้กินหน่อไม้ยาม
ส่วนไปหา นอนป่านอนหยังหวา
คือว่าไม่เคยไปแต่ว่าก็ที่ชื่อนอนป่าอืม
บ่ ไปหาผัก ผักหวานผักหยังเด้
เอ๊ะผักหวานเราอยู่ไห้นี่
แม่นบ่ผักหวานป่าบ่
อืม ผักหวานมันเกิดมาฮะ มันยามนี้น่ะมันอยู่เบิดแล้วมันไอ้ผือมันฝนตกมันละยอดแข็ง
อืม
ช่วงเดือนนั้นเมษาผักหวานมันละหลายนะ
อืม
มาพฤษภานี่ก็มันก็ยามนี้มันแข็งเนาะมันก็แก่
มัน มันมันรสชาติมันสิบ่คืออัน บ่คือกันได้กับผักหวานนั้นปลูก
มันละรสหอม
ผักบ่ผักหวานปลูกผัดสิเป็นแบบจะแล่นจะแล่นนะ
เออผักหวานน่ะมันได้รสกินเนาะคือเดี๋ยวเฮ็ดถ้าปลูกกับเฮ็ดถ้าไม่ปลูกแล้วเนาะเฮ็ดบดน่ะปิดเดียวได้เก่งกะ
ครับ ก็เนาะบรรยากาศก็ยังคือเก่าตอนเช้าเดหมอกขึ้นอยู่บ่แถวนี้
ขึ้นไหน
งามคือเก่าเนาะ
อืมงามคือเก่า
มักแบบนี้แหละส่วนนี้แหละ
ถ้าอันค้าฝนตกนี่นี่ได้มันเหมาะหึนน่ะแต่เก่ามีหึนเนาะ
นี่ก็ธุรกิจเจ้าสัวโอ้เจ้าสัวนกนะครับ
เขารอฝนเลย
รอฝนนะครับจักต้นจักต้นก็ยาย
สามร้อยอันพูดแล้วนะสี่ร้อยมันจะเหลือของกับ
อ๋อ
ตะคัง
ยายสั่งมาบ่หรือ
ช่างมาเบี้ยละสามสิบบาทอามาแตะ
เบี้ยละสามสิบ
ตาคุณได้นี่นะ เมื่อเขามาในน้อยๆนึง
อื มนี่ครับน้องชาย คิดฮอดกันมาเยี่ยมมายามนะครับ นะฮะเป็นพี่เป็นน้องกันคนเฮามันบ่ต่างกัน
เจ้าจู่ก็เอ็ดจู่ <laughs> หลานเนาะ
คือบรรยากาศบ้านบ่าวนกนะครับมาเยี่ยมมายามคุณตาก็สุขภาพก็เริ่มดีแล้ว
เออดีแล้ว
ไปสวนไปอย่างได้แล้วอ้าวให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นเนาะยาย
นะแต่เก่าเลยเนาะ
อืม
ค่อยขึ้นว่าละยางไม่ได้เลยก็ขึ้นอยู่
ได้ถ้าเหตุถึกรักเนาะ
อันนี้มันก็ละบูมไปเบิดเนาะ
อ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ เดี๋ยวสิมาดูดู
เออมายืมในระบบเลย
มันหักงานงานงานทำงานหัวความหัวคิด
เนาะ ก็อยู่ได้ทำงานก็พอได้ทำกันเนาะ